สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Nine Rider ไปทุกที่ที่มีทางนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากนะครับ จุดหมายปลายทางของเราก็คือสนามบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีเพื่อนร่วมเดินทางมา 1 คันนะครับ ก็คือ 500X จากสิงห์บุรีนะครับ พี่แบงค์ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็เดินทางออกมาตั้งแต่ตี 5นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับ ก็เจอพี่ๆมอเตอร์ไซค์หลายคันมากนะครับ น่าจะกำลังเดินทางไปเที่ยวเหมือนกับเรานะครับ
ข้างหน้าน่าจะมีอุบัติเหตุแล้วครับ รถ10 ล้อนี้จอดเรียงรายเลย ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มีอะไรวะ โอ้โห ติดกันเป็นตึบเลยครับ
มอเตอร์ไซค์ไปได้
ไปได้ใช่ไหมพี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ
ย้อนมาจากฝั่งอ๋อคันนี้มันขวางทางมาก่อน
นี่แหละ เลยทำให้เพื่อน <laughs> เสียจังหวะ ตรงนี้มันขึ้นชันด้วยครับ แล้วผมจะไปได้ไหม นี่เดี๋ยวดูก่อน ดู
เราไปฝั่งนู้นดีกว่าชัวร์เพราะว่าหน้ารถเข้าไป
อ๋อ เขาก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน หน้าก็เลยหักไปนู่นไง
หวังรักไม่อยากฟัง
โอ้ ไปเดินทางกันต่อครับ
เดินทางกันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้ขับเพลินๆมาเจอรถขวางทางเฉยเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ขับขี่กันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเริ่มที่จะเย็นลงนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะวิ่งขึ้นเขานะครับ ช่วงนี้รถบรรทุกก็เยอะหน่อยนะครับ ทำความเร็วได้เรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศกันไปกับเส้นทางจังหวัดตากสู่แม่สอดนะครับ ระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตร
ดีครับ
ไปไหนครับพี่
ไปโฆ๊ะผะโด๊ะครับ
มาจากที่ไหน
มาจากกรุงเทพครับ ครับผม ครับ กลับพรุ่งนี้พี่
โอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ 14 นาฬิกาพอดีเลย ตอนนี้เรากำลังจะผ่านหมู่บ้านพนอคีนะ เป็นหมู่บ้านแรกๆนะก่อนขึ้นดอยเปเปอร์ครับ บ้านกะเหรี่ยงตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยครับ บางหลังก็ยังเป็นทรงกะเหรี่ยงอยู่นะ แต่ว่าบางหลังก็ยังเป็นแบบเป็นบ้านในสมัยใหม่นะครับแต่ก็มียุ้งข้าว มีหลังคาใบจากก็ยังมีนะ แต่ก็ไกลๆแล้วล่ะ โอเค ตอนนี้เราจะขึ้นเขาแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังผ่านช่วงที่เป็นป่าเหวนะ ตรงนี้เป็นเหวลึกมากเลย แล้วก็ถนนค่อนข้างที่จะแคบนะครับ นู่นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนยอดนู้นพี่ ยอดนู้นยอดนู้น ยอดที่สูงกว่าเพื่อนอ่ะ ได้นะ เจ้าของรถโอเคเราก็โอเคครับ เดินทางกันต่อ ตรงสนามบอลหรือตรงที่วันอากาศเขาจะเย็นทั้งวันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกละมันสูงจากระดับน้ำทะเลมากนะอากาศดีเหมาะแก่การนอนพักผ่อนนะเงียบๆลมเย็นๆแล้วก็มีหมอกลอยผ่านหน้ามา โอ้โหทางนู้นก็คือบ้านแพะทางนู้นเขาหลังเขาลูกนู้น ขึ้นไม่ไหวอีกแล้ว ควันขึ้นเฉยเลย เดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนแล้วก็ เดี๋ยวไปต่อ ไม่ควรมันเยอะขนาดนี้เลยวะ พักก่อนควรขึ้นอีกแล้ว ให้มันขึ้นแบบนี้วะ ไม่ดำมันคาดใหม่ไง
แต่รอบนี้มันควันเยอะเกินอ่ะ มันไม่เคยเป็นควันขึ้นขนาดนี้อ่ะ
คิดว่าจะไม่ได้ไปต่อซะแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปบนหมู่บ้านปรอโกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขนมกับนมที่เราเตรียมมานะครับ แวะไปให้น้องๆนะครับ ที่หมู่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยย้อนกลับมาที่สนามบอลหลังวัดโฆ๊ะผะโด๊ะครับ
เส้นทางเดิมๆที่คุ้นเคยนี่มันคือทางของเราทางแบบนี้เข้ามือมากเลยจะบอกให้นะทุกคนเส้นทางนี้ก็คือเส้นทางจากดอยเปเปอร์สู่หมู่บ้านปลอโกนะครับ ตื่นเต้นมากเลยที่จะได้เจอเด็กๆ1 ปีเต็มๆนะพี่ก้อยนะ มา 500X โอเค ได้ไหม พี่เข้ามาไหมยังตามดูดิ เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> มาได้มาได้ สบาย โอ้ย 500X สักอย่าง อ๋อมีวิลลี่
阿美你把弟弟跑没？
เอาวิดีปะ
ดีๆมันอยู่เลย 可以了。
ผมซื้อขวดหนึ่งนะพอไหมเนี่ย
啊，得吃哎，มาตามค่ะ นั่นแหละหาล่ามเลย มั่วจ้าตีเนี่ย
นี่เป็นเครื่องต้มเหล้าที่แบบว่าชาวบ้านที่นี่เขาใช้เป็นการต้มเอาไว้ใช้ในพิธีกรรมต่างๆนะนี่เหล้านี้เขาไม่ได้ต้มขายนะพี่คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนกะเหรี่ยงเนาะ
นี่ละอลพีเดเนี่ย
วิถีชีวิตของเขาก็คือเวลาที่แบบเจ็บไข้ได้ป่วยไหว้เหมือนไหว้เจ้าอะไรของเขาอะไหว้ผีเขาก็จะใช้เหล้าเนี่ย
อีไปเลือกพี่เจ้
จะใช้เหล้าเนี่ยเอาไว้ไหว้หรือทำพิธี
เขาใช้อะไรหมัก
มันเป็นข้าวกับลูกแป้งแล้วเขาก็จะหมักอันนี้ คือกันแล้วล่ะ
อันนี้รับพี่ๆเขาเลยค่ะ รับพี่ๆเขาเลย
นี่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาเค้กกล้วยหอมนะ ทำมาจากบ้านแหละ1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง 4 กล่อง 5 กล่อง 6 กล่องเดี๋ยวให้เด็กเขากิน ปีหนึ่งแล้วยังไม่ได้เจอกัน <laughs> พี่ให้น้องไปเลยก็ได้
他把一个要把没，他把一个把。这样呢？
ไม่ อ๋อ
啊，为哪关的？哪关？
วีอ่ะ <laughs>
啊关么？
ขอบคุณครับ
ที่เห็นเนาะ
ได้แล้วพี่ ไปนะ บาย สวัสดีค่ะ ขึ้นไม่ได้ครับ ไหลใช่ไหม มาเดี๋ยวผมช่วยดัน ดันนิดนึงเนาะ โอเค ฮึบ อ่ะออกขวาไป ขวาไปโอเค โอ้โห ขึ้นไปเลยพี่ไปเลย นี่เราน่าจะแคมป์กันตรงนี้แล้วครับ น่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่าเผื่อเราแบบจุดไฟเนาะดูดิ เป็นไงพี่ สุดยอดมาก โอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกครับ ถ้าไม่ได้มานี่เสียใจแย่
เสียใจเลยเนาะดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าเดี๋ยวนอนตรงนี้แหละพี่เดี๋ยวกางเต็นท์ข้างๆกันก็ได้ตรงนี้เผื่อตรงนี้เราจะก่อไฟไงตอนกลางคืนเนาะเดี๋ยวกางเต็นท์ครับกับบรรยากาศบนเขาเรียกว่าเป็น สนามฟุตบอลนะหลังวัดโฆ๊ะผะโด๊ะนะครับ
แต่ว่าเราว่า GPS มันน่าจะพาไปข้างหลังไอ้นี่แหละ
ขึ้นไปทำอะไร
เอาฟืนไง
หาฟืน ความพยายามเนาะ
มันไม่แห้งนะ
กี้ลงไปหมู่บ้านเนาะไปได้ไข่มา4 ลูก น่าจะแตกไป4 ลูกหรือเปล่า
อืมดูด้วยดูคนถือด้วย
ไหน
คนถือเขาเก่งจริง
ยังอยู่ครบว่ะ
นี่ อยู่ครบ
ต้องกรอกใส่ขวด
ใช่ กระทะเราร้อนแล้ว
เฮ้ยอุปกรณ์แคมป์คนอื่นเขานี่เขาแบบ มันต้องมีถ้วยแล้วก็มันต้องมีเขียงอะไรที่แบบว่านะ
ในของเราไม่ต้อง
มันน่ากินกว่านี้นะอันนั้นเขาสร้างภาพหรือเปล่า
เราในช่างว่า
ดูแลไปเลยนะแก้วนี้ผมตัดให้พี่ใหม่เลยนะ
ครับผมขอบคุณครับ เอาอันนี้ก็ได้นะ
สวัสดีเช้าวันที่ 2 ของการเดินทางนะครับ เช้าวันนี้เราก็อยู่ที่สนามบอลที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่นี่ก็คือหลังวัดโฆ๊ะผะโด๊ะนะครับ อากาศเย็นดีมาก อุณหภูมิเมื่อเช้านี้ประมาณ 16 นะผมดูจากหน้าจอของ Xmax 16 องศา นอนไปนี่คือต้องที่แรกถอดเสื้อกันหนาวออกแล้ว แล้วก็ต้องเอาเสื้อกันหนาวกลับมาใส่เหมือนเดิม <laughs> ไม่ไหว ขนาดแบบมีวิสกี้นิดนึงนะครับ ยังไม่รอดนะ ก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศเช้านี้ที่ สนามบอลนะครับ หลังวัดโฆ๊ะผะโด๊ะนะ เป็นไงพี่ก้อยตรงนู้นนะไปดูมาเมื่อกี้นี่
นู้นน่ะเหรอ
ร้อนนะ
คนเยอะ
แต่สวยดีนะ
เลยให้เขาถ่าย
คือผมก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสได้ขึ้นมานอนข้างบนสนามบอลโฆ๊ะผะโด๊ะแห่งนี้นะครับ เพราะว่าแต่ก่อนทำไมถึงไม่นอนรู้ไหมต้องบอกคนที่จะตามมาด้วยว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นช่วงนะครับ มันเป็นช่วงของช้างป่าด้วยจะมานอนทีไรชาวบ้านเขาก็ ไม่ให้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีช้างเนาะช้างมันจะเดินกินมันเป็นทางที่เขาเดินอะ แล้วเขาจะขึ้นมาข้างบนนี้บ่อยก็เลยแบบไม่ค่อยได้มานอนครับชิมหน่อยนะ <laughs> อ้อนกินน้ำครับ
ที่ไอ อะไรนะ ตรงก็ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่ามีปั๊มน้ำมันอีกอะไรเงี้ยผมก็เลยว่าเดี๋ยวมาเติมข้างหน้าเอา
ขับมาจากไหนกันเนี่ยครับ
มาจากกำแพงเพชรครับพี่
อ๋อ
ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับ ขี่มาน้ำมันหมดก็คิดว่ามันจะ มีปั๊มใช่ไหมแต่มันเป็นปั๊มหลอดนะเป็นปั๊มบ้านๆตรงเนี้ย
อ๋อมีปั๊มบ้านเหรอพี่เห็นเขาบอกว่ามีปั๊มน้ำมันใหญ่นะแต่ผมก็
ใช่
ไม่รู้ว่ายังไง
ดีนะพี่แบงค์เอาน้ำมันสำรองมาด้วย
ใหญ่นี่เลยใช่ไหม
ขอบคุณมากนะครับพี่
รถน้องเขาน้ำมันหมดนะครับพี่แบงค์ก็เลยให้น้ำมันไป1ขวดนะครับก็มาขอน้ำมันเราแล้วเดี๋ยวเราต้องพาไปเชือดซะหน่อยนะครับเดี๋ยวเราพาลงอีกทางหนึ่งนะครับน้องเขาขึ้นมาอีกทางนะเดี๋ยวเราจะพาลงอีกทางหนึ่งเป็นเส้นทางที่น้องๆเขาไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ
โอเคเก็บของเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็มีเหยื่อมาอีก3คันนะน้องๆที่มากางเต็นท์นอนที่นี่แหละหลังวัดโฆ๊ะผะโด๊ะ แล้วเดี๋ยวขาลงเนี่ยจะชวนน้องๆกลับด้วยน้องๆเขาไม่เคยมาไปน้องๆมา จะได้ร่วมเดินทางกันครับ โอเคข้างหลังด้วยครับ สู้ๆมาเดี๋ยวพาไปลุยดอยไปแล้วนะครับนี่ครับสวัสดีครับ ไปแล้วเว้ย แล้ว ดูข้างหลังด้วยเหยื่อมาเต็มเลย คือตอนน้องๆเขาลงมาทางโน้นนะครับแล้วทีนี้ว่า ตอนขึ้นมันชันเนาะแต่ตอนลงมาอันตรายก็เดี๋ยวจะพาน้องๆวนไป ทางดอยทางแดงดูนะครับ เผื่อจะได้ รู้เส้นทางใหม่ๆด้วยนะ ผ่านมาเจอขี้ช้างเฉยเลย ถ่ายแล้วโอ้โห ตรงนี้ทางพังเฉยเลยอะ <laughs> มารอบแรกไม่ได้พังขนาดนี้นะโอ้โหพี่ขอโทษนะ น้อง ถ้าน้องๆได้ดูคลิปนี้แล้วพี่บามันทางดีกว่านี้อะ แต่พอมาจริงๆแล้วมันทางมันโหดร้ายเหลือเกินพี่ต้องขอโทษน้องๆด้วย ไม่ต้อง อ๋อเอานมเอานม อ่ะแต่บื้อเนาะอ๋อไม่ไปเลย อ๋อไม่รอเลย ชาวบ้านมาส่งครับโอ้โห สุดยอดมากเลยนะ เจอกันครั้งแรกเลยเนี่ยเขาบอกกลัวแบบไปไม่ถูกเนาะอุตส่าห์มาส่ง โอ้โหเนี่ยเป็นทางลัดเลาะภูเขาไปอย่างนี้เลยนะ หื
ทางแยกที่เขาซ่อนถนนใช่ไหมครับ แล้วก็เลี้ยวขวาเลยไม่ต้องเลี้ยวถ้าเลี้ยวซ้ายกลับมาที่เดิมเลย
อ๋อต้องเลี้ยวขวาคอขึ้นไปแล้วก็เลี้ยวขวาไป โอ้โห ยอด โอ้โห เล็ก เยี่ยม
มันยากมากเลยร่องอ่ะ แล้วผมตกไปในหลุมมาดีก็เกี่ยวบอกได้นะเรียบร้อย
ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็พาน้องๆลัดเลาะออกมาจากแม่ตื่นนะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปยังแม่ละมาดนะครับ ถนนเส้นแม่ตื่นแม่ละมาดนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ถนนสวยงามมากนะครับ ถ้าดูดีๆก็เหมือนวิ่งอยู่เมืองจีนยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ น้องๆคงประทับใจนะครับกับวิวและบรรยากาศของสองข้างทางนะครับของถนนเส้นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาขับรถนะครับ ชมเส้นทางก็มาได้นะครับ ถนนแม่ละมาดแม่ตื่นนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาหน้าหนาวเนี่ยอาจจะเจอหมอกก็ได้นะครับ ลองมาดูครับสวยงามจริง
ช้างมา เดี๋ยวให้รถมาก่อนก็ได้ ช้างมาตรงโน้นครับ ไปได้ไหม โอเคโอเค <laughs> เจอช้างเฉย ช้างเลี้ยงครับบ้านครับ ไปเลยไปเลยอย่าหยุดนะ ไปเลยไปเลยอย่าชะลอ ไปเลยไปเลยไปเลยอย่าชะลอให้เร็วให้เร็วเร็วเร็ว ไปแล้ว เลี้ยวซ้ายแล้วก็ซ้ายตลอดเลยนะซ้ายแล้วก็ตรงแล้วก็ซ้าย โอเคครับเจอกันเจอกัน <laughs> ไปแล้วไปเลยไปเลย <laughs> น้องสา ชวนไปลุยดอยด้วยกันโดนหลอกไป <laughs> น้องกำลังจะกลับกำแพงเพชรนะครับส่วนผมก็เดี๋ยววิ่งเข้าไปนอนที่แม่สอดคืนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะเดินทางกลับนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย